จอมใจเจ้าแคว้นตอนที่15แบคูพานามู ไปยังโรงน้ำชา เพราะอีกไม่นานองค์ชายใหญ่ก็จะแต่งงาน แบคูจึงอยากซื้อเสื้อผ้าและเครื่องประดับบางส่วน แต่จริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ แต่มันเป็นข้ออ้างที่เขาจะพานาโมมาเดินเล่นด้วยกัน และในที่สุดเขาก็มาหยุดพักที่โรงน้ำชา และหาอะไรกินกัน แบคูนั่งเท้าคางมองนาโม ทานอาหาร และนาโม ก็เหลือบมอง ใครมันจะไปกินลงกันเล่นมองซะแบบนี้เป็นใครก็กินไม่ลง ทำให้เขา วางช้อนลงอ้าวทำไมเจ้าไม่กิน เฮ้ย เป็นท่านจะกินได้หรือเปล่า ต้องมองเสียขนาดนี้ ไม่รู้สิ ไม่เคยเห็นเจ้ามองข้าแบบนี้นี่ ไหนเจ้าลองมองข้าแบบนี้มั่งสินาโม ไม่เอาหรอกใครจะไปมองกัน หากเจ้าไม่กิน ข้าก็จะกลับ กินสิกินสิ ข้าไม่แกล้งเจ้าแล้วก็ได้ รู้ก็ดีแล้ว พอสักพักหนึ่งนาโมก็รู้สึกว่ามีคนจ้องมองเขา เขาทานอาหารอยู่ที่ระเบียงเป็นโต๊ะประจำ คนที่มองนั่น อยู่ด้านล่าง ลักษณะแบบนี้รูปร่างแบบนี้ นี่มัน องค์ชายโซนินนี่นา นาโมตกใจมากลุกขึ้นยืนและเห็นเขาเข้ามาในโรงน้ำชาเช่นกัน จึงรีบเดินลงไปชั้นล่างแต่ก็ไม่เห็นจึงเดินมาด้านหน้าของโรงน้ำชา เห็นหลังของเขาไวๆจะตามไปก็ถูกแบคูจับเอาไว้ซะก่อน เจ้าจะไปไหน ข้าเห็น ใครกัน ไม่มีอะไรหรอก นามูคิดว่าตัวเองตาฝาด องค์ชายโซนินจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่มีทางที่เขาจะมาที่นี่ เดี๋ยวว่าเขาจะแอบเข้ามากัน เขาต้องการอะไรอีกในเมื่อเขาก็ยอมรับ และยอมสงบศึกแล้ว ว่าไง นี่เจ้าเป็นอะไรกันแน่เนี่ยนาโม เปล่าหรอก ถ้างั้นเราไปกินต่อเถอะ นาโมยังไม่ทันตอบอะไรแบคูก็จับมือของเขา ขึ้นไปนั่งทานอาหารต่ออย่างชั้นบน จากนั้น แบคู ก็พานาโมไปที่ภูเขาเทพ นาโมรู้สึกตื่นเต้น ภูเขาเทพจะเป็นยังไงนะ ตรงอย่างที่แบคูเล่าหรือเปล่า พอไปถึงก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ภูเขาลูกใหญ่ ที่อยู่ระหว่างรอยต่อแคว้นเหนือกับแคว้นใต้ ภายในนั้นมีผู้คนแต่งกายหลากหลายรวมถึงคำพูดคำจา และท่าทีก็แตกต่างกันไป นามูรู้ได้ทันทีว่ามีผู้มีเวทที่เก่งกาจอยู่หลายคน และ นักรบ ที่ดูเหมือนว่าจะรบมาอยู่ไม่น้อย ดูจากร่างกายหุ่น และบาดแผลตามร่างกายแล้ว ตามข้ามา นี่เจ้าจะพาข้าไปไหน นี่บ้านของเจ้าหรือ ใช่ พาไปเจอแม่ข้า แม่ ใช่ มาสิ แบคูเดินนำนาโม หลังจากที่ พาดผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน เดินขึ้นไปอีกหน่อยนึง ก็ถึง เรือนหลังใหญ่ นี่บ้านของข้า เข้ามาสิ เขาเปิดประตูเข้าไป เพียงแค่บาคูก้าวเท้าเข้ามา เธอก็รู้แล้วว่าลูกชายของเธอได้กลับมาแล้ว เธอดีใจมากและออกมาต้อนรับ และกอดลูกชาย ถึงแม้รูปร่างภายนอกของลูกชายจะเปลี่ยนไปเช่นไร แต่เธอก็รู้ว่าเป็นลูกของเธอ ท่านแม่ เจ้ากลับมาแล้ว แม่รอเจ้าอยู่ทุกคืนวัน เหตุใดเจ้าถึงเพิ่งมาเอาตอนนี้ล่ะลูก มันมีหลายอย่างนะท่านแม่ นาโมมองหญิงสาววัยกลางคน ที่กอดแบคู ยิ้ม พลางในใจคิดว่านี่เป็นแม่จริงเหรอ ทำไมดูอย่างสาว นี่นาโม ท่านแม่ คนสนิทของข้า คนสนิท สนิทแบบไหนกัน เธอจ้องมองลูกชาย พอจะรู้ว่าแววตาที่ลูกชายมองนาโมนั้น เป็นอย่างไร นาโมนี่แม่ของข้า ชื่อทารา ยินดีที่ได้รู้จักท่านหญิง ไม่ต้องเรียกข้าอย่างนั้นก็ได้ เรียกข้าว่าท่านป้าก็ได้ ไม่ได้หรอก ท่านยังไม่แก่เสียหน่อย อย่างนั้นเจ้าก็เรียกข้าว่าท่านน้าแล้วกัน ทารารู้สึกชอบใจ ถึงจะรู้ว่าเป็นคำหวานของนาโม เธอก็ชอบ มามาเข้ามาก่อน แล้วนี่ มณีกับสายแก้วไปไหนหรือ ช่วงนี้มีพ่อค้าหลงเข้ามาในนี้เยอะแยะ ต้องให้สายแก้ว กับมณีไปดูเสียหน่อย ครับท่านแม่ ทาราจ้องมองนาโม และชอบนาโมมาก นาโมมีรูปร่างหน้าตา ทั้งหล่อทั้งสวยในคนเดียวกัน ไม่แปลกที่ลูกของเขา จะมีใจ และคิดว่าต้องใช่แน่ๆ และนี่พวกเจ้าจะค้างที่นี่หรือไม่ คือข้าคงไม่ นาโมตอบ แบกคูก็ทำท่าอึกอัก ทำไมเจ้าไม่อยู่ล่ะ อยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งเถิด นั่นสิ อยู่กับข้าสักคืนหนึ่งเถิด นาโม ทาราเอ่ยชื่อลูกชาย แต่นามูก็ยิ้มเล็กน้อย ไม่ได้หรอกท่านนะ คือข้ามานี่ข้าไม่ได้บอกพี่หญิง ข้าต้องกลับไป มีอีกหลายอย่างที่ข้าต้องทำ ขออภัยด้วยท่านนะ ข้าดีใจที่ได้เจอท่านนะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะมอบม้าให้กับเจ้า และนำพาให้คนไปส่งเจ้าแล้วกัน ส่วนแบกู เจ้าก็อย่าเพิ่งไป อยู่ที่นี่กับแม่ก่อน โถท่านแม่ เจ้าหยุดพูดไปเลย เรื่องของเจ้านี่มันยาวยิ่งนัก แม่ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ในระหว่างที่เจ้าหายไป ก็ได้ครับ นามูยิ้มเล็กน้อย นี่คงเป็นคนที่สอง หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนแรกที่แบกูค่อนข้างจะกลัว และเกรงๆอยู่บ้าง นอกจากจิลี แต่จิลีนั้น ก็ใช่ว่าจะชนะทุกครั้งไป ถ้างั้นข้าไม่รบกวนท่านนาแล้ว ข้าจะกลับ เดี๋ยวสิ ทรายแก้วกับมณียังไม่มาเลย ใครจะไปส่งเจ้ากัน ไม่เป็นไรหรอก ข้าไปได้ นามูขี่ม้าออกมาจากภูเขาเทพ ในระหว่างนั้นก็เจอชายชราคนหนึ่ง นอนอยู่ที่พื้น สลบแน่นิ่ง เขาลงมาจากม้าและให้ความช่วยเหลือ ท่านลุง เป็นอย่างไรบ้าง ข้าเป็นอะไรไปเนี่ย แล้วเจ้าเป็นใคร เจ้าอย่าทำอะไรข้าเลยนะ ข้ากลัว ชายชรากลัวเนื้อสั่นงันงก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยบอบช้ำ นาหมูรู้สึกสงสารมาก จึงประคองไปใต้ต้นไม้ ท่านลุงนั่งก่อน นาหมูใช้ย่ามที่ตัวเองพกมา ย่ามที่แพฮาเคยให้ไว้ และในตอนนี้ เวลาเขาออกมาข้างนอก เขาจะนำมันติดตัวมาด้วยทุกครั้ง เขาหยิบยาสมุนไพรที่อยู่ในตลับ ใช้ผ้าเช็ดก่อนที่จะทามันบนใบหน้าของชายชรา ชายชราจ้องมองนาหมูนิ่ง นาหมูเองก็รู้สึกว่าสายตาที่จ้องมานั้นมันแปลกๆ มันดูแข็งกร้าว ไม่เหมือนชายชราทั่วไป แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ชายชราเนื้อตัวฟกช้ำ ทำให้นาหมูเกิดสงสัย ท่านลุง ใครทำร้ายท่านหรือ คือข้า โดนโจรปล้นน่ะ เอาเงินของข้าไปหมด ตอนนี้ข้าจะไปไหนไม่ได้แล้ว แล้วท่านจะไปไหนกัน ข้าจะไปภูเขาเทพ แต่ตอนนี้ ม้าของข้า เงินของข้าก็ไม่มีเสียแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปส่งท่านที่ภูเขาเทพดีหรือไม่ ไม่ดีกว่า ข้าไปหุบเขาเทพยามนี้ข้าก็ไม่มีเงินเสียแล้ว ทางที่ดีข้าขอเจ้าช่วยพาข้า กลับเข้าเมืองได้หรือไม่ ได้สิครับ นามูพาชายชราขึ้นม้ามากับเขา ตลอดระยะเวลาทาง เข้ามาในเมือง ชายชราก็กอดเอวเขาจนแน่น นามูหันมอง คือข้าขอโทษนะ ข้ากลัวตก ข้าไม่เคยขี่ม้า เคยนั่งแต่รถม้า ไม่เป็นไรหรอกท่านลุง ท่านก็กอดข้าให้แน่นๆแล้วกัน จะได้ไม่ตก เขาพยักหน้า นามูมาส่ง ชายชราที่โรงน้ำชา ตามที่เขาขอร้อง นึกเอะใจว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ ท่านลุงจะพักที่นี่หรือ ท่านไม่มีตังค์ ไม่เป็นไรหรอก ข้าได้แจ้งข่าวไปแล้ว เดี๋ยวคนของข้าก็จะมา ข้าจะรอเขาอยู่ที่นี่ ได้สิ อย่างนั้นท่านลุง เอายานี่ไว้ทา แล้วนี่สำหรับกินนะท่านลุง ขอบใจเจ้ามาก ใหญ่เจ้าถึงดีกับข้าเพียงนี้ เจ้ากับข้าก็ไม่ได้รู้จักกัน ข้าอาจเป็นคนไม่ดีก็ได้ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ท่านไม่ได้ทำอะไรข้า ข้าก็ถือว่าท่านดีกับข้า ข้าช่วยท่านก็ไม่ผิด อีกอย่างหนึ่ง ข้าคิดว่าการช่วยคนไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่เจ้า ข้าขอตัวละท่านลุง นี่มันจะมืดแล้ว ข้าเกรงว่าคนที่บ้านของข้า กำลังรอข้าอยู่ นาโม ขึ้นม้าแล้วควบกลับมาที่เรือนแม่ทัพ จินลี เมื่อเห็นนาโมมาแล้วก็นึกสงสัยเมื่อหายไปทั้งวัน ข้าไปภูเขาเทพมาพี่จินลี จริงหรือ เหตุใดเจ้าจะไปที่นั่นได้ คือว่าข้าไปกับแบคู แบคู แล้วแบคูไปที่นั่นทำไม ที่นั่นเป็นบ้านของแบคูพี่หญิง แล้วนี่พี่หญิงรู้จักภูเขาเทพด้วยหรือ พี่พอรู้ เพราะท่านลุงเคยบอกพี่ แต่พี่ ก็คิดไม่ถึงว่า เจ้าจะไปมา มันเป็นเช่นไรบ้าง ดีเลยพี่หญิง อีกหน่อยแบคูก็ต้องพาพี่หญิงไปนั่นแหละ เชอะ เจ้านั่นน่ะเหรอ จะพาพี่ไป ถ้าเจ้าก็ไปอย่างหนึ่ง ก็ข้าไปมาแล้วไงเล่า ถ้าพี่หญิงอยากไป ไว้วันหลังข้าจะบอกแม่ครูให้นะ ไม่ต้องเลย หมอนั่นน่ะ ถ้ารู้ว่าพี่อยากไป ไม่มีทางที่จะพาพี่ไปแน่ ดีไม่มี ก็โยกโยแกล้งพี่อีก เฮ้อ ยังไงกันเนี่ย พี่หญิงกับแบครูเนี่ย ถ้าพี่หญิงไม่มีคู่มั่น ข้าคงคิดว่า พี่แบครู น่าจะเป็นแฟนพี่หญิงซะมากกว่า เจ้าอย่าพูดเช่นนั้น เดี๋ยวซาฮันมาได้ยินเข้าจะเป็นเรื่องอีก นี่ท่าน ซาฮันน่ะขี้หึงมากพี่รู้ท่านรู้ได้อย่างไร ก็เวลาพี่มาดูเขาซ้อมดาบ แล้วก็ ลูกน้องของเขานะสิ ซาฮันชอบทำหน้าเบิ้งแค่นี้พี่ก็รู้แล้ว แล้วพี่หญิงก็ ยังไปดูเขาซ้อมดาบกันอีกรู้ว่าแม่ทัพหึงอย่างนั้น แล้วจะให้พี่ทำยังไง ส่วนมากเขาก็อยู่ที่นั่น จะให้พี่อยู่แต่ในห้องก็คงไม่ได้ ลูกน้องเขาเดินเต็มเดินไปหมด ข้าจะหลบไปไหนกัน มันก็จริง แล้วนี่เจ้ามีชุดหรือยัง องค์ชายใหญ่จะแต่งงานแล้ว แต่งตัวก็ต้องให้สมฐานะหน่อย แล้วแบคูจะมาทันหรือไม่ ข้าก็ไม่รู้พี่หญิงแต่รู้ว่า แม่ของแบคูท่าทางจะคิดถึงมาก แต่ก็แปลกนะ ท่านหญิงผู้นี้ รู้ด้วยว่าเป็นแบคู ยังไง พี่หญิงแบคูได้ร่างใหม่ แต่ท่านหญิงรู้โดยที่แบคูไม่พูดอะไร แสดงว่าเธอผู้นั้น น่าจะเป็นผู้มีเวทพี่ว่า ก็นั้นด้วยพี่หญิง ใช่ และเจ้าจะสงสัยอะไรอีก แบคูก็เป็นผู้มีเวท นั่นสินะทำไมข้าไม่คิดถึงข้อนี้เนี่ย เอาละเอาละ แล้วแพนฮาเล่าอยู่ที่ไหนหรือว่า เข้าวังไปอยู่กับองค์ชายใหญ่ ไม่หรอก อยู่ในห้องน่ะ ยังดูซึมๆอยู่เลย แต่มันก็ดีขึ้นเองแหละพี่หญิง ถ้างั้นขอข้าไปดูเขาหน่อยนะ เจนเลพยักหน้านาโมเดินมาหาแพรฮาเพื่อปลอบใจ แต่เขาคงทำทางนั้นไม่ได้ เพราะถึงตอนนี้แพรฮาก็ยังไม่ยอมรับกับตนว่า มีใจให้กับองค์ชายใหญ่ โซนินในร่างของชายชรายืนอยู่หน้าโรงน้ำชา จากนั้นไม่นานก็มีรถม้ามารับเขา จากไปจากโรงน้ำชา ซึ่งการกระทำเหล่านั้น ก็อยู่ในสายตา ของเฒ่าแก่เจ้า เขาให้ลูกน้องตามไปเพราะคนผู้นั้น มองนามูด้วยสายตาแปลกๆ พอลูกน้องตามไปกับรายงานว่าเขาเข้าไปที่จวนแห่งหนึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นจวน รับแขกบ้านแขกเมือง ของท่านเจ้าแคว้นนั่นมันยิ่งทำให้เขาสงสัยว่าคนผู้นี้เป็นใครกัน โซนินกลับมาอย่างที่พัก เขา ได้ตามนาโมและแบคู ไปที่ภูเขาเทพแต่เขาก็ไม่คิดอยากจะเข้าไปที่นั่น ไม่มีความจำเป็นและเขาก็ไม่อยากรู้ด้วยว่าแบคูกับนาโมไปทำอะไรกัน สิ่งที่สำคัญที่สุด ในตอนนี้ก็คือจับตัวนาโมหรือไม่ก็ให้นาโมมาเป็นทาสของเขา ในการมาของเขาครั้งนี้ มาในฐานะแขก ของแคว้นใต้ รับเชิญมาในงานมงคลสมรสขององค์ชายใหญ่ การที่เขาอยู่ในร่างชายชราเขาเห็นอีกมุมหนึ่งของนามู ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนมากนามู จะมองเขาด้วยสีหน้าและแววตาที่ไม่เป็นมิตร แต่ในยามนั้นนามูช่างอ่อนหวานพูดจาเพราะ เอาอกเอาใจใบหน้ายิ้มละไม และแววตานั้น คงบอกถึงการเอื้ออาทร เขาเห็นความจริงใจออกมาจากการกระทำ และคำพูดของนามู ไม่คิดว่านามูจะเป็นคนเยี่ยงนี้ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของนามูอย่างนั้นหรือ และถ้าเขาเจอนามู ในสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นศัตรูกันเล่า ถ้าเขาบาดเจ็บล่ะ นามูจะช่วยเขาไหม เขาพยายามสลัดความคิดที่ตัวเองคิดอยู่ในตอนนี้ ศัตรูก็คือศัตรู จะเป็นมิตรได้ยังไงกัน